สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้เราก็เสร็จภารกิจจากการทำบุญเมื่อเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ช่วง สายๆวันนี้เราก็จะมีการประชุมเตรียม ข้อมูลเตรียมเอกสารกันนะคะ ของทีมทนายความของสำนักกฎหมายธรรมรังสีเรานะคะ ส่วนหลังบ้านวันนี้เราก็จะพา FC มาดูกันนะคะว่าก่อนเริ่มการประชุม เราเตรียม อะไรให้ทีมงานของเราได้ทานคู่กับกาแฟนะคะ ก็จะพาไปดูไปพูดคุยกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีการเริ่มประชุมกันวันนี้นะคะ การประชุมยังไม่เริ่มนะคะ วันนี้ทนายก่อนการประชุมก็มีทานกาแฟกับซาลาเปานะคะ
ซาลาเปานี่คนละเท่าทุนเลยนะครับ ซาลาเปานี่อร่อยนะมีสีแดงใส่ด้วย
สีแดงเป็นไส้ถั่วจ้ะวันนี้เราเสิร์ฟไส้ถั่วกับ
นี่ ว่าสีแดงนี่เอาอ๋อ
ชื่อว่าหมูแดง
สีแดงสีแดงนี่วันนี้อ๋ออ๋อ
อ๋อ แล้วทำไมมีสีแดงนี่คือไส้อะไรพี่
<laughs> ไส้ไก่ค่ะ
อ๋อ
ทนายเอ็มนะคะทนายเอ็ม
กาแฟทำไมมันดำอ่ะ
<laughs> ขำๆกันก่อนนะคะก่อนเริ่มประชุมวันนี้นะคะทุกคน <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ถ้าบอกว่าไม่อร่อยนี้
อันนี้เขาเรียกขนมอันนี้ขนมอะไรใส่ไส้อ่ะ
ขนมใส่ไส้ค่ะ
โอ้ยขนมปังเด้อบ้านตัวเอิ้นนะ
ขนมใส่ไส้ค่ะ
ขากลับ ขากลับ
ช่วงนี้การประชุมก็กำลังเริ่มนะคะ ทีมทนายความของสำนักกฎหมายธรรมรังสีก็ เริ่มมา กันครบแล้วนะคะ ทุกคนมากันครบทุกคนแล้วก็กำลังประชุมกันอยู่ ส่วนเรา ทีมงานหลังบ้านนะคะ ก็จะพากันเตรียมผลไม้เสิร์ฟ ระหว่างที่ นั่งประชุมกันด้วยนะคะ แล้วก็ ทานกาแฟเสร็จ ทานซาลาเปาเสร็จ เราก็จะตามด้วยผลไม้นะคะ ให้ ท่านได้ ทานควบคู่กันไปนะคะ ช่วงนี้เรามาดูกัน นะคะ เราจะเสิร์ฟเป็นสับปะรดนะคะ ทุกคน เราไปปอกสับปะรดกันค่ะ นี่นะคะ สับปะรดเราปอกแล้วนะคะ ก็ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่สวยเลย ปอกไม่เป็นนะคะทุกคน <laughs> ก็เราก็จะเตรียมเสิร์ฟทีมทนายของเรานะคะ ให้ท่านได้ทานไปคุยงานไปนะคะ กำลังใจที่ทางหลังบ้านทนายลุงพลได้เติมเต็มให้กับทีมงานทนายความของสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะคะ ก็คืออาหารการกินนะคะ เราต้องเตรียมให้กันให้ครบนะคะ แต่ของเราไม่ได้แบบว่า ทานยุ่งยากอะไรนะคะ คือแบบทานง่ายๆ ทีมงานของเรา ทานง่ายอยู่ง่ายนะคะ เราไปเสิร์ฟกันนะคะ อาหารเที่ยงของเราในวันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่เหมือนเดิมนะคะ นะคะ ข้าวมันไก่ผลไม้เราก็จะเป็น แตงโมนะคะ ทานกันง่ายๆนะคะ ทุกคน อันนี้หลังบ้านไม่ได้ทำนะคะ ข้าวมันไก่ เราสั่งจากข้างนอกมานะคะ กลัว ทุกท่านเบื่อฝีมือของเรา อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ เราเอามาอุ่นให้ร้อนอีกทีนึงนะคะ จะได้เสิร์ฟคู่กับน้ำซุปร้อนๆนะคะ
ถ่ายรูปกันเว้ย
โต๊ะอาหารเราเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน มื้อเที่ยงของเรา
เว้ยคน กินบ่แซ่บแล้วไม่ได้ถ่ายรูปนะ
เอากินข้าวมันไก่นะคะวันนี้
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
ผู้ใดน้อให้ได้กินให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุ
ออกตลาดไปล่ะเขาเพิ่น
เข้าใจ
โอ้ย
เข้าใจ
เอามันไก่นี่ซื้อร้านใดน้อนี่คือแซ่บแท้วันนี้อร่อยอร่อยข้าวมันไก่น้ำซุป
ได้ปุ๋ยออกดอกเฮ็ดจังได๋จนฮอด 10 หน่วย
โอ้ยน้ำซุปก็อร่อยอร่อย อร่อยทุกอย่าง
ดูแลมันคือยัง
ทนายเอ็มอร่อยไหม อร่อยครับ อร่อยจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
ไอ้ทุเรียนนี่มันออกใบเหลืองๆเมื่อ
ข้าวเต็มปากอยู่เลยเขายังไม่พูด
นะ
ถ้าภาษาลาวก็บอกว่าแซ่
ผมปลูกไว้แต่มัน
บแซ่บเลยนี่
เหรอ
เรามันก็ใบเขียวนะดีแล้วแต่นี้รู้สึกออกใบเหลืองๆกลัวจะตาย
ข้าวมันไก่
ช่วงที่เราทานข้าวกันนะคะ
กี่ปีแล้วพี่
ก็
เพิ่งจะปลูกได้ปีกว่า
พูดคุยทักทายกัน
มันจะโดนอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ผมก็ตกผมว่าเยอะ
ฟางคุมต้นไว้เยอะ
ก็ บาง
ผมถ้าฝนตกไม่ได้เลยเนี่ยมันต้น
ก็ทยอยกันออกมาทานนะคะใครหิวก็ออกมาทานเนาะ
ซีรอ ข้าวมันไก่อร่อยไหมครับ ตอนนี้มันไปถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย
ตัวลูกมันเนี่ยพร้อมจะตัดถ้าฝนตกเนี่ยมันจะคืน เขาบอกมันจะคืนเลยนะ ลูกพร้อมจะตัดเนี่ยถ้าฝนตกมาเนี่ยตัดไม่ได้นะต้องรออีก
ต้องรอมันหายก่อน
มันต้องรอมันหาย
ต้องให้มันเลยเวลาฝนตกก่อน
ถามทุเรียนบอกเฮ้ยพี่ จะตัดวันนี้นะฝนตก จับพรุ่งนี้ฝนตก
สำหรับเบรกช่วงบ่ายของเราก็จะเป็นขนมจีบนะคะ FC นะคะ อันนี้น้ำแข็งเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็ อัญชันมะนาวนะคะ สำหรับการประชุมในวันนี้ก็เป็นการประชุมเตรียมข้อมูลรวบรวมเอกสาร ที่จะใช้ขึ้นศาลในวันที่ 30 มิถุนายนแล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ เป็นการรวบรวมเก็บข้อมูลของ ทนายความเรานะคะ ก็ อัญชันมะนาวนะคะ เอ้ย อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ น้ำกระเจี๊ยบ ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะคะ จะได้เย็นชื่นใจเนาะ สีสวยมากเลยนะคะทุกคน ช่วยดับกระหายนะคะ ทำให้เราชุ่มคอ นะคะ กระเจี๊ยบ อันนี้อัญชันมะนาวนะคะ เราทีมหลังบ้านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมทนายของเราก็คือการเติมเต็มอาหารนะคะ มื้ออาหารว่างอาหารเที่ยงนะคะ ทุกคน ให้ทุกท่านได้ทานอิ่ม นะคะ อาหารของเราก็เหมือนที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบง่ายๆ ทานง่ายๆ มื้อพิเศษเราก็จะมีต่างหากนะคะทุกคน เราก็จะทานกันง่ายๆก่อนนะคะ
ก็ลงมาที่สอง
สำหรับการประชุมวันนี้เช้าเที่ยงกลางวันเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดูว่าจะมีมื้อเย็นอีกไหม ก็รอลุ้นกันนะคะ ว่า เอกสารเราจะจัดเตรียมเรียบร้อยไหม เพราะว่าใกล้วันแล้วนะคะ FC ใกล้วันถึงใกล้จะถึงวัน อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คอยให้กำลังใจกันนะคะ ก็มีหลายๆอย่างนะคะที่ต้อง จัดเตรียมเพื่อที่จะเดินทางนะคะ เพราะว่าระยะทางก็ไกลพอสมควร สำหรับวันนี้ การประชุมก็เป็นไปอย่างราบรื่น นะคะ ทานข้าวอิ่มเบรกกาแฟพร้อมนะคะ ทีมงานหลังบ้านจัดเตรียมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากเราได้ส่งให้กับทีมทนายของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ